มีจกแว้นหรือเปล่า นี่ครับมีจกแว้นนะ ครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ดูว่านั่งคุยอะไรคนเดียว <laughs> นั่งคุยอะไรคนเดียวหน้ากล้อง <laughs> สวัสดีครับพี่ๆนะนะน้องๆผู้ที่มีใจรักในเกมกีฬาการตกปลานะครับผมวันนี้ผม โอริโอกับช่องน้องออกัส Fishing Channel Thailand ก็ เป็นวันหยุดนะก็ได้มาพักผ่อนครับผมวันหยุดก็มาหามาตกปลาเล่น ที่บ่อ พาพอเพียงเช่นเดิมนะครับผมก็อยู่ที่ซอยบางปูหกสิบห้า ก็คนเขตสมุทรปราการก็น่าจะรู้ดีครับบ่อนี้ ก็ทำคลิปไปแล้ว สองสาม อี พี แล้วล่ะ ก็วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ครับนานาค่อนข้างเยอะหน่อย นู่นรอบบ่อ ค่อนข้างเยอะๆครับ ก็ฝั่งนี้ก็มีนะนี่ ฝั่งนี้ก็เยอะ ค่อนข้างจะรอบบ่อครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้ ผมก็มากับ นายอีกหนึ่งท่านนะครับผมก็นี่ครับ ณนนท์ครับผม นั่งอยู่ด้วยกันมาด้วยกัน อะไรก็ว่าจะเข้าหมายธรรมชาตินะ ก็วันนี้ไปดูหมายแล้วหมายเต็ม หมายแตกไปแล้วครับ หมายแตกไปแล้วก็เลยเปลี่ยนแผน เข้ามานั่งเล่นที่บ่อพาพอเพียงก็บ่อนี้ก็ค่าคันแค่สิบบาทเหมือนเดิมปลาช่างออกกิโลสามสิบห้าบาทนะครับผม ก็เหมือนเดิม วันนี้ผมก็ จะเอาเหยื่อของ น้า คม ลอกลั่นคันโก่งนะครับผมก็คือ น้าคมก็ส่งเหยื่อมาให้ ตั้งแต่เมื่อวานก่อนครับแต่ยังไม่ได้โพสต์ขอบคุณนะเข้าไป ก็วันนี้ก็จะมาลองให้เลย กับบ่อตกปลานะครับผม นี่ครับ ที่น้าคมส่งมาให้ก็จะมีสองสูตร ก็จะเป็นของ เหยื่อมะขวิด สูตรสองนะครับผมเนี่ย อันนี้ก็เป็นเหยื่อของน้าคมลอกลั่นที่ส่งมาให้ก็เป็นมะขวิดสูตรสองครับผม แล้วก็ จะมีมะขวิดสูตรหนึ่งนี่นะครับ เป็นมะขวิดสูตรหนึ่งครับ นี่ มะขวิดสูตรหนึ่ง ตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะลองใช้ตัวนี้เลยแต่สองตัวนี้ดูสลับกันดูว่าจะเป็นยังไง แล้วก็มีที่น้าคมส่งมาให้ก็จะเป็นไส้ไก่ เนี่ย ไส้ไก่ ลอกด้านคันโก่งครับผมนี่ นี่ เดี๋ยวก็จะลองใช้เลยกับบ่อนี้ดูว่าจะเป็นยังไงก็ ผมก็ขอขอบคุณ น้าคม ที่สนับสนุนเหยื่อมาให้กับช่องตกปลาเล็กช่องนี้ได้ไว้ทำคลิปนะครับผมแล้วก็ก็ไว้แจกในกิจกรรม ของทางกลุ่มด้วยอ้าว <laughs> พูดไม่ทันไรนั่นนนกดไปแต้มนึงนะครับ นี่ครับ <laughs> นั่นนนกดปนินไปแล้วแต้มนึง
ขึ้นไม่ได้ครับจังหวะ
<laughs> มีปลานินใหญ่พ่วงปลานินเล็กนะครับ นี่ครับ
มาแล้วครับนะนะแต้มแรกครับผมปลานิล ไซส์นี้เลยนะครับ
ไซส์ก็นี่นะครับ
ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาตามลุ้นกันนะครับวันนี้จะแห้วหรือจะไม่แห้วนะครับ
อื่นผมก็ขอขอบคุณพี่ๆน้าๆน้องๆที่ผู้ที่มีใจรักในเกมกีฬาการตกปลานะครับผมที่คอยกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ พูดทักทาย ในช่อง YouTube ของผมแล้วก็ใน Facebook หรือว่าในกลุ่มตกปลา ก็ขอขอบคุณมากนะครับผม ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวตามรับชมกันต่อครับผม ผมพาไปดูแต้มนะข้างๆก่อนนะก็เห็นบอกว่าเป็น เอฟ ซี ช่องผมเหมือนกัน นี่ครับ มาเลยครับ น้าอะไรครับเนี่ย
วุฒิครับ
อ๋อนวุฒินะ
ครับผม
ก็นวุฒิก็มาที่บ่อพาพอเพียงเหมือนกันมาตั้งกี่โมงครับเนี่ย
มาตั้งแต่หกโมงครับ
หกโมง <laughs> หกโมงเช้านะ
เพราะไม่มีที่นั่ง
อ๋อก็บ่อนี้ก็เปิดตั้งแต่หกโมงยันสองทุ่มนะแล้วใครอยากตกก็สองทุ่มครึ่งวันนะผมมาตกอยู่ก็ประมาณทุ่มกว่า ก็เจ้าของบ่อก็ยังให้ตกเขาก็จะตั้งใจดีให้ตกอยู่ก็เดี๋ยวมาดูแต้มนานาก่อนดีกว่าตั้งแต่หกโมง อันนี้ผมก็อยู่ประมาณ อันนี้ก็ประมาณเก้าโมงห้าสิบนะ เรามารอดูว่าจะเป็นยังไง ก็จะเป็นไซส์ปลาของ บ่อพาพอเพียงนะครับผมก็ปลานิลนี่ประมาณนี้ อ๋อนานาท่านไหน เรียกมาตกปลานิลพักก่อน <laughs> บ่อนี้ได้เลยครับผมไม่ไกลใกล้ๆบ้านแถวสมุทรปราการก็คนสมุทรปราการก็น่าจะรู้ดีกับบ่อนี้ ตัวครับเนี่ย สี่
ห้าโลแล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวดูกันยาวๆครับผมเราจะเป็นยังไงกับวันนี้ขอบคุณครับผมเดี๋ยวนั่งอยู่ใกล้ๆกัน นะมาดูแต้มนี้ผม มะเกวียดสูตรหนึ่ง ตัดกบ ปนินมาแล้ว นี่งัดแม่ง นี่ครับนะ ไปนี่ครับ
ได้เป็นไทยมาด้วย
ตามดูต่อครับผมมาปิดสูตรหนึ่งจานคมนะครับผมจานคมลอกลั่นครับ ตามนี้ โอ้ตะเพียน นี่ไง กด ก็ปิด เอาครับนะแต้มที่สองครับ กับก็ปิดสุดหนึ่งนะครับผมตะเพียนไซส์นี้ครับ สวยๆครับผมตามดูครับ ก็อยู่ไม่ทันได้วัดนะทันได้ถ่ายก็เนี่ยครับ แต้มต่อมาตะเพียนก็ผมกินไส้ไก่ครับ ครับไปนี้ครับผมตามดูครับผม ดูเลยครับอากาศดีๆครับผมวันนี้ก็เป็นวันพักผ่อนของกอนนนท์ ก็อยู่ด้วยกันวันนี้ก็ตามดู ควิด สูตรหนึ่ง จานคมลอกลั่นคันกลมครับผมตามดูครับ ครับมานาไปดูน้านนท์ครับนี่
นี่เลยครับผม
มาเรื่อยๆครับผมวันนี้ อากาศเริ่มมืดแล้ว
มาแล้วครับ
มาเรื่อยๆครับ
นะครับ
ตามดูครับ
เลยครับผมไซส์งามๆเพิ่งตีลงเมื่อกี้
เริ่มมืดแล้ว เริ่มมืดแล้ว
ยอดเลยครับเดี๋ยวมาตามลุ้นกันต่อครับผม
ตามดู
ตอนนี้ก็
เอาครับมานะดูแต้มนี้ ครับ ตอนนี้ครับ เริ่มลดไซส์ลงมาแล้ว ไซส์เริ่มลดลงมาครับผมตามดูครับ สวัสดีครับนะก็วันนี้ช่วงเวลาเกือบ บ่ายโมงนะอันนี้ก็นาก้าครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมเนี่ยอันนี้นาก้าก็ตามมาครับผม
เอาเบ็ดมาให้ร่วมกิจทำกิจกรรมครับผม
อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของทางกลุ่มนะครับผมก็ ที่ว่าจะเป็นการแจกกิจกรรมทางกลุ่มก็ จะมีเหยื่อตกปลาของแต่ละนะแต่ละท่านแล้วก็ พวกอุปกรณ์ตกปลาต่างๆก็อันนี้ก็ จะเป็นนักก้าวสนับสนุนมาครับผมนี่ จะเป็นทางแอดมินเราที่สนับสนุนมาก็นี่ครับ
ไปครับ
จะเป็นรอก ของ ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะของไพโอเนียครับผมนี่หนึ่งตัว
ไปวันนี้ครับ
เบอร์สี่พันครับผมแล้วก็คัน
แล้วก็ คันสิบฟุตครับผม
สิบฟุตนะครับผมนี่หนึ่งคันนี่ครับ
ลงน้ำครั้งเดียวครับผมไม่ถนัดมันยาวจัง
อันนี้นะก้าก็สนับสนุนมานะครับผมก็ เดี๋ยวรอติดตามกิจกรรมในกลุ่มแล้วกันว่า
สวัสดีครับนะนะตอนนี้ก็
กิจกรรม นี้
เป็นเวลา
ใครจะได้ไปนะครับผมกับ
ช่วงบ่ายนะครับ
คันสิบฟุตกับรอกเบอร์สี่พันหนึ่งตัว
ก็เมื่อกี้
ก็อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมรางวัลที่ผมจะจัดในกลุ่มนะ เดี๋ยวตามดูครับผมว่าใครจะได้ไปกับรางวัลนี้ ตอนนี้ก็เป็นน้าก้าวครับแอดมินก็แอดมินในกลุ่มเหมือนกันนี่ครับน้าก้าว
ครับผม
เดี๋ยวมาฟังนะโอ
ครับสวัสดีครับ
อธิบายเดี๋ยวดูครับผม
ไปนะครับ
ไปเดี๋ยวนั่งจวดกันก่อนแล้ว
โอ้แย่เลยผม
ก็อันนี้ เป็นคันชิงหลิวนะครับผม ก็อันนี้ก็ ณนนท์ หรือว่าช่องนายนนท์ฟิชชิ่งนะครับผมก็อันนี้ก็สนับสนุนมาคันชิงหลิว ประมาณ สองจุดหนึ่ง เมตรนะครับผม สองจุดหนึ่ง ก็ขนาด สองจุดหนึ่ง เนี่ยครับมีกระป๋องให้ด้วยครับผม ยืดได้หดได้ครับเนี่ย นะครับ อันนี้ก็เป็นรางวัลที่ผมจะเอาไปใช้กับกิจกรรมกลุ่ม อันนี้ก็ขอขอบคุณณนนท์นะครับผมที่ สนับสนุนมา เดี๋ยวเราไปติดตามกันกิจกรรมในกลุ่มครับว่าใครจะได้รางวัลพวกนี้ไป ก็เดี๋ยวเราดูครับว่าใครจะได้ไปนะ ก็มีนาเก้าก็สนับสนุนคันเบ็ดมาสี่ฟุตกับรอกเบอร์สี่พันก็ณนนท์ก็ให้มากับคัน ชิงเหลียวสองก็หนึ่งอีกหนึ่งคันนะครับผม ไว้ติดตามในกลุ่มครับผมว่าใครจะได้รางวัลไป ตามดูครับผม ดูคันนี้ครับผม ไอคาเบ็ดเนี่ย
โอ้ได้เยอะ โอ้มาแต่เช้าอ่ะนะ มาแต่วันสวยก็สวยทั้งนั้นเลย
อยู่น้ำมันเลยมัน
มาถึงเปิดตัว ตัวโอเคนะนะโอ้ <laughs> หลังๆไซส์เริ่มลดเลย
เริ่มลงเริ่มลง ไหลเริ่มลดลง เริ่มไซส์มันเริ่มลดลง นี่ครับไซส์นี้ครับผม ไซส์เริ่มลดครับผมไม่เริ่มโตนะเริ่มลดลง ประมาณนี้ครับ ตามดูครับผม
นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับโอกาสดีๆเสื้อ
ครับผม โอเคครับน้าก้าวเลยน้าก้าวกลับมานะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
น้าก้าวไปเอาคันเบ็ดมาให้ครับผม รางวัลมาให้เดี๋ยวติดตามในกลุ่มครับผม แน่นอนรางวัลที่หนึ่งใครจะได้ไป
เดี๋ยว
กับคันสิบฟุตแล้วก็รอกไพเนียเบอร์สี่พันนะครับผม
เดี๋ยวเสื้อออกมาดีๆเดี๋ยวจะจัด รอบ
เดี๋ยวเรา meeting อีกรอบครับ รอเสื้อแล้ว เสร็จแล้วล่ะตอนนี้สกินเสร็จแล้ว รออีกอยู่ว่าสกินเสร็จวันไหน แต่สกินลงลงสุดท้ายเสร็จแล้ว บล็อกสุดท้าย ตามดูครับผม ดูแต้มนี้ ตรงนี้เวลาปลากินเลย ครับตะเพียนแน่นอนวิ่งอย่างนี้แม่นแล้วนี่ครับผมโอ้โห มานะครับตะเพียนสวยๆครับผม นี่ครับ สายนี้ครับผม สวยครับเดี๋ยวตามดูต่อครับผม กับมะพีสูตรสองนะครับผมของนาคมลอกกันคันโก่ง ตามดูครับ ดูคันที่สอง คันกลาง
รับหมูย่างไปทานไหมครับ ย่างเหรอ เออวิ่งน้ำไม่ลงคลองเหรอ
โอ้ตัวนี้หนักครับนะ ติดโคนป่ะครับมาแล้วครับตะเพียนช่วงบ่ายช่วงประมาณสักบ่ายสามกับบ่ายสามกับสี่โมงครับผม ใหญ่ด้วย อ่ะโอเคครับนะนะมาดูแต้มนี้ครับผม โดดน้ำตุ้มเลย ไม่รู้ปลาอะไร หรือว่าจะอมเหยื่ออย่างเดียว ที่ส่งก็เปล่าโดดน้ำขนาดนี้ ที่ตกแน่นอน มาดูกันครับ ว่ายีสกก็จะได้ขึ้นไหมวันนี้ วิ่งมานี่เลย โอ้ยยี่สก โอ้โหเลย โอ้ยยี่สกแว้นครับผม มานะครับ ใส่แว่นครับผม ยี่สกมาแล้ว ไม่ดื้อด้วยตัวเนี้ย นี่ไง <laughs> มาแล้ว ครับผม ยี่สกแต้มแรกมาแล้วครับ นี่ครับผม นี่ครับ สายนี้ครับ มากับทุกปลาครับ นี่ครับ นี่ครับ ตามดูครับผมว่า จะมีแต้มอะไรให้นานารับชมอีกได้ไหมครับ กับช่วงนี้ก็ประมาณสักประมาณบ่ายสามครึ่งครับผม ก็อีกสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงก็คงจะได้กลับนะ ปลายี่สกครับผม ใส่ยังเป็นแบนอยู่ครับ ตามดูครับ โอ้ นี่ครับผม ยี่สกแบนๆครับผม ดื้อจริงไซส์เนี่ย กำลังดื้อเลยครับเนี่ยไซส์นี่ ตามดูครับเดี๋ยว โอ้ ตาย
ตายแน่
เดี๋ยวเราปล่อยนะครับผมตัวนี้ ตามดูครับ ติดน้ำแสลงว่าแล้วน่ายี่สก เออช่วงนี้มาทุกปลาได้อยู่ ครับนะตอนนี้ก็เวลาประมาณ สี่โมงเย็นนะ ก็จะได้ถึงเวลาที่จะต้องกลับกันแล้วกับผมกับน้านนท์ เนี่ยน้านนท์นี่
ๆครับผมเดี๋ยวต้องกลับแล้วครับ
อันนี้ก็ช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นครับผมเนี่ย
สี่โมงเป๊ะๆเลยครับผม
สี่โมงเย็นครับผมเดี๋ยว เรามาสรุปแต้มกันก็เดี๋ยวเราก็ไปชั่งปลากันที่นู่นนะว่าเราจะได้กี่ประมาณกี่กิโล เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกที ก็จะถึงเวลาละเดี๋ยว ตามดูต่อครับว่าจะมีแต้มปิดท้ายให้นะได้รับชมไหม
<laughs> ครับผม
นนท์นนท์ก็บอกว่ามีแต้มปิดท้ายไหมวันนี้
กำลังรอลุ้นในแต้มปิดท้ายอยู่ครับ
เดี๋ยวเรารับชมในคลิป อี พี นี้นะครับเพราะว่าผมกับนนท์จะได้ปลากี่แต้มแล้วก็กี่ตัวนะครับผม กับวันนี้ก็ถือว่า
โอเคนะครับโอเคมาก
โอเคนะอ่าครับผมกับนนท์จัดไปเยอะก็วันนี้
เมื่อยเมื่อย
เอาครับนะนะนนท์ดูนะครับผม หากล้องก่อนโอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนี้แอป
เจอปะเปิดเปิดอยู่หน้าจอเลยมันจะอยู่หน้าจอขวามือบนสุด
จระเม็ดป่ะเนี่ย
เจอปะ
ไม่เจอเลย
แล้วเหรอ
อ่าโอเคไป
ตังเริ่มใหม่
ครับนนท์นนท์นะครับผม ไม่รู้ปลาอะไรครับ ได้ปิดท้ายผม ตามนี้ครับ ปีกจวดจวดอะไรตัวนี้
ขนาดปิดเบรกแล้วเนี่ย
ตามดูครับผมว่านนท์จะได้แต้มอะไร ได้ปลาอะไรนะผม ยี่สกแว้นหรือเปล่าครับ นี่ครับยี่สกแว้นครับ ยิงโคตรดีครับตัวนี้ มาทุกแต้มมาทุกปลาครับผม ให้ดูนะขึ้นนะครับผมเดี๋ยวมาให้ดู ก็ ก็จะเป็นเวลาสุดท้ายละก็เหลือประมาณสัก สิบนาทียี่สิบนาทีก็คงจะได้กลับไปละเดี๋ยว นี่ครับมาแล้วครับผม ยีสกแว้นครับผม
ตัวปิดท้ายมาแล้วครับเจอแล้วครับวันนี้
นี่ครับ แค่ปิด
ยี่สก
แต้มปิดท้ายครับผม
นี่ใสงามๆเลยครับยี่สก
สวยครับผม
ยอดเลยครับผม ก็คลิปนี้ก็ปิดท้ายไปด้วยสวยครับผม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมาตามดูครับว่าสรุปแต้มเราจะได้กี่แต้มนะครับผมนะนะเดี๋ยวแต้มนี้ขออนุญาตไปปล่อยก่อนแล้วกันนะครับ
ใส่แว่นครับเดี๋ยวเราปล่อยก่อน
ยอดครับผมเจอแล้ววันนี้ <laughs>
รอให้มันโตก่อนแล้วค่อยเอาว่าเอา ตามดูต่อครับผม อันนงก็ได้สวยแล้วครับผมตามดูต่อครับ เอาครับนะช่วงนี้ก็
ใช้ ยอดเลยนะครับ
เวลาช่วงประมาณ
หลายไซส์หลายแนวนะครับแปลกๆกันไป
สี่โมงครึ่งนะครับผมก็
ก็ ว่าที่เน้นๆเอามาก็เป็นตะเพียน
ถือว่า
ตะเพียนกับปลานิลนะครับก็
ประสบความสำเร็จครับผม
ปลายี่สกก็ปล่อยไปนะครับ
ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าสนุกสนานครับ
ได้คนละหนึ่งแต้มนะครับปลายี่สกไซส์แว่นนะครับก็
เดี๋ยวดู ให้นานนท์สรุปก่อนครับผม
ปล่อยไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ข
<laughs> ดูนั่งคุยอะไรคนเดียว
อกราบลานานาไปเพียงเท่านี้ครับผมกราบสวัสดีครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ดูนั่งคุยอะไรคนเดียว <laughs> นั่งคุยอะไรคนเดียวหน้ากล้อง <laughs> นะก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาช่วงเย็นนะ เดี๋ยวเรามาสรุปปลากันว่า ผมมาที่บ่อปลาพอเพียงว่าผมจะได้กี่กิโล ก็ให้น้องๆเขาเป็นคนชั่งกิโลให้ดูนะอ่ะไป
ยายบอกเลยนะยายบอกนะ
ก็มีทั้งปลา
โอ้ห้าโลโอ้ฮัลโหลฮัลโหลเป๊ะห้าโลเป๊ะ
นิลยี่สก นวลจันทร์แล้วก็ปลาช่อนนะ
ใช่หรือเปล่า
ห้าโลห้าโลเป๊ะ
ก็นี่ครับ
ทำไมมีสามถุง
ฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> ก็ดูว่า
ห้าโล
<laughs> ก็อันนี้ก็มี
สามโล
อันนี้ก็สามกิโล